ชาวเน็ตรู้ตัวแอมมี่ The Bottom Blues แซะใครโพสต์ไอติมรสส้มเหมือนอมแมลงสาบ ต้องบอกว่าล่าสุดทัวร์ลง แอมมี่ The Bottom Blues หลังโพสต์ไอติมรสส้มเหมือนอมแมลงสาบ สื่อนัยยะชัดเจนก่อนลบโพสต์ทิ้ง ชาวเน็ตรู้ตัวหมายถึงใคร ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นกระแสเดือดที่วิพากษ์วิจารณ์อีกครั้ง เมื่อแอมมี่ The Bottom Blues นักร้องนักแต่งเพลงและโปรดิวเซอร์ชาวไทย สมาชิกวงดนตรี The Bottom Blues ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์แสดงจุดยืนกลางโซเชียลเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาทีของเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดย แอมมี่ The Bottom Blues นั้นได้ทวีตระบุข้อความว่า ไอติมรสส้มทำไมทานแล้วขม เหมือนอมแมลงสาบเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกตั้ง หกสิบหก พร้อมกับอีโมจิหัวใจสีส้มท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ ก่อนที่ในเวลาต่อมาเขานั้นลบโพสต์ดังกล่าวทิ้ง และล่าสุดก็ทำเอาชาวเน็ตเดือดทัวร์ลง แอมมี่ The Bottom Blues หลังโพสต์ไอติมรสส้ม เหมือนอมแมลงสาบสื่อนัยยะชัดเจนก่อนลบโพสต์ทิ้ง ชาวเน็ตรู้ตัวหมายถึงใคร ซึ่งชาวเน็ตต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ตัวเองโดน หนึ่งร้อยสิบสอง แต่มาแซะพรรคที่กำลังจะสู้ หนึ่งร้อยสิบสอง มันแปลกดีนะคะ พรรคที่มือแซะเป็นพรรคเดียวที่เขาไปประกันตัวมือ พรรคที่มือเชียร์อยู่เฉยๆ หดอยู่ในกระดอง เอางี้นะ ถ้าด่าส้มเพราะเหตุผลเรื่องใดๆก็คงไม่โดนทัวร์หรอก แต่นี่ตั้งใจด่าไอติมเลยเพียงแค่เป็นหลานอภพซึ่งมันไม่แฟร์กับไอติมมากๆเข้าใจว่าเกลียดอภพมาก แต่ไม่น่าไปเหมารวมและไอติมก็พิสูจน์ตัวเองแล้วเรื่องจุดยืนซึ่งชัดเจนมานานมาก ชอบไม่ได้ชอบไม่ได้ว่าอะไรแต่งว่าอยู่อยู่ไปแซะอะไรไอติมเขาไปมีดราม่าไปทำอะไรผิดตอนไหน น่าจะหมายถึง หลานคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้ด่าพรรคประมาณนั้น เหยียดพรรคที่เคยช่วยเหลือ ถ้าติดรอบหน้าก็อยู่ในนั้นไปนะ อย่าหวังจะให้ใครช่วยออกมาเลย อ้าว ปากเก่งหัวความคิด มากอ้า ปากเก่งขนาดนี้ลบทำไมคะ มั่นมากถึงโพสต์ไม่ใช่เหรอ หรือต้องรอทัวร์ลงก่อนถึงคิดได้